สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูจุฬาภรณ์ป้อมมั่นมุงอีกนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนยังอยู่หน่วยที่ 1 อยู่นะคะจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 เรื่องที่ 5 นะคะจำนวน 9 และ 10 ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อ 1 เมื่อกำหนดสิ่งของหรือภาพที่มีจำนวน 9 และ 10 ให้ นักเรียนสามารถบอกจำนวนได้ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของจำนวน 9 และ 10 ได้ และข้อที่ 3 นักเรียนสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แสดงจำนวน 9 และ 10 ได้ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มเรียนจำนวน 9 กันนะคะ มาช่วยกันนับสัตว์ อะไรคะ วัว วัว 1 2 3 ช่วยกันนับนะคะ 4 5 6 7 8 9 วัว 9 ตัวพูดพร้อมกันนะคะ วัว 9 ตัว ต่อไปค่ะ กระต่าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 กระต่าย 9 ตัว พูดพร้อมกันค่ะ กระต่าย 9 ตัว ต่อไปนะคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แตงโม 9 ผล พูดพร้อมกันค่ะ แตงโม 9 ผล ต่อไปนะคะ อะไรคะ มือคนค่ะ มือเรามีกี่มือคะ 2 มือมานับนิ้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นิ้ว 9 นิ้ว เด็กๆลองเอายกนิ้วขึ้นมาสิคะ 9 นิ้วทำยังไง เหมือนกับที่คุณครูเอาให้ดูไหมคะ ทำให้ได้นะคะ นิ้ว 9 นิ้ว ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวเลขกันนะคะ เลข 9 ฮินดูอาราบิก พูดตามคุณครูนะคะ ฮินดูอาราบิก ดูเลข 9 นะคะ เขาเขียนเลข 9 กันยังไงเอ่ย มาดูกันนะคะ เริ่มจากข้างบน โค้งมานะคะ 1 เป็นหัวขอดข้างบน แล้วก็ขีดลงมาเป็น 9 เลข 9 ดูใหม่อีกรอบนึงนะคะ 1 โค้งเป็นกลมๆเหมือนเลข 0 เลย แล้วก็ขีดหางลงมาเป็นเลข 9 เลข 9 ฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลขไทย ตัวเลขไทยเลข 9 เขียนยังไง มาดูนะคะ ขอดหัวกลมๆก่อน เขียนตามคุณครูเลยนะคะ โค้งขึ้น แล้วก็เขียนหางลงนะคะ ย้อนกลับที่เดิม โค้งนิดนึง แล้วก็ตวัดหางขึ้น อันนี้คือเลข 9 ไทยนะคะ อีกสักรอบค่ะ ขอดหัว ทำหัว แล้วก็โค้งขึ้น ขีดหางลงมา ย้อนกลับที่เดิม โค้งนิดนึง แล้วก็ตวัดหางขึ้น อันนี้คือเลขอะไรคะ เลข 9 ไทยถูกต้องค่ะ ดูต่อไปตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือคำว่า 9 เขียนยังไง ก เอา เกา ไม้โท 9 สะกดตามครูนะคะ ก เอา เกา ไม้โท 9 ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดู อันนี้เรียกว่าอะไร กรอบ 10 กรอบ 10 เลข 9 เราจะระบายสีไป 9 ช่องนะคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 นับพร้อมกันนะคะ นับไปด้วยกัน 6 7 8 9 ทั้งหมดมี 9 ช่องนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเรียนต่อเลยนะคะจำนวนต่อจาก 9 ก็ต้องเป็น 10 ค่ะ ลองมานับจำนวน 10 กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ลูกมีอมยิ้ม 10 อันนะคะเอาพูดพร้อมกันค่ะ อมยิ้ม 10 อัน ต่อไปค่ะ มานับต่อ ฝึกนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดอกกุหลาบ 10 ดอก กุหลาบ 10 ดอก พูดพร้อมกันค่ะ กุหลาบ 10 ดอก ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รูปอะไรคะ ปลา ใช่ค่ะ ปลา 10 ตัว พูดพร้อมกันค่ะ ปลา 10 ตัว ดูต่อนะคะ อันนี้คืออะไร มือค่ะ มือสองข้าง นักเรียนยกขึ้นมาได้นะคะ ยกมือขึ้นมาเหมือนในรูปเลย แล้วมานับกันค่ะ มีกี่นิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มือคนเราสองข้างมีกี่นิ้วคะ มือหนึ่ง นิ้วมือ 10 นิ้ว พูดพร้อมกันค่ะ นิ้วมือ 10 นิ้ว ต่อไปค่ะ มาดูตัวเลขนะคะ เขียนยังไง เลข 10 ก็คือเลข 1 กับเลข 0 นั่นเอง เด็กๆเขียนเลข 1 นะคะ เลข 1 ก่อน เลข 1 เขียนเลยค่ะ เขียนลงในสมุดก็ได้ เขียนในอากาศลองดู แล้วก็เลข 0 นะคะ อ่านว่านี่คือเลข 10 นะคะ ต่อไปเลขไทยล่ะคะ เลขไทยก็ถอดหัวก่อน เขียนขมวดขึ้นเป็นเลข 1 แล้วก็เลข 0 อันนี้คือ 10 ไทย ตัวหนังสือล่ะคะ เขียนยังไง ส อิ บ 10 สะกดตามค่ะ ส อิ บ 10 ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูกรอบ 10 กรอบ 10 พูดพร้อมกันค่ะ กรอบ 10 กรอบ 10 มีกี่ช่องคะ มี 10 ช่องถูกต้องค่ะ ทีนี้กรอบ 10 เลข 10 เราก็ต้องระบายไปกี่ช่องคะ 10 ช่อง 1 นับพร้อมกันนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือเลข 10 นะคะจำนวน 10 ทีนี้เราจะจบกันแล้วเรามาทบทวนนิดนึงนะคะจำได้ไหมเลขอาราบิกเลข 9 อยู่ข้อไหนนักเรียนจับคู่ดูสิคะอาราบิกเลข 9 กขค ข้อไหนคะข้อควายถูกต้องค่ะต่อไปค่ะเลขอะไรเลขไทยกอไก่ถูกต้องต่อไปค่ะตัวหนังสือก็คือสุดท้ายขอไข่ 9 อ่านตามคุณครูอีกรอบนะคะ 9 กเอาเกาไม่โท 9 เก่งมากค่ะทีนี้มาจับคู่เลข 10 กันค่ะอาราบิกเลขอาราบิกอยู่ที่กอไก่ขอไข่หรือคอควายเด็กๆตอบข้อไหนขอไข่ถูกไหมคะถูกค่ะเก่งมากต่อไปค่ะตัวเลขไทยข้อไหนคะกอไก่ถูกต้องค่ะถูกต้องกอไก่และสุดท้ายตัวหนังสือ 10 ค่ะสออีบอ10พูดตามค่ะอีกสักรอบนะคะสออีบอ10เอาละค่ะจะจบแล้วมาทบทวนอีกนิดนึงเลข 9 เลข 9 นะคะเลข 9 อยู่ในผีเสื้อสีเขียวๆเนี้ยเขียนลงมาก็เอาเกาไม่โท 9 แล้วก็มีภาษาอังกฤษแถมนิดนึงอ่านตามคุณครูนะคะ N I N E 9 N I N E 9 9 แปลว่า 9 ค่ะต่อไปค่ะ 10 10 มีเลข 1 กับเลข 0 สออีบอ10 ภาษาอังกฤษล่ะคะ T E N 10 T E N 10 แปลว่า 10 เอาละค่ะเก่งมากค่ะในตอนที่ 5 นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็พบกันอีกในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ